เอาฮะ ก็ถือไว้เฉยเอานั่งลงนั่งลง
ผมไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคครับเดี๋ยวเช็คความพร้อมครับตอนบ่ายพร้อมไหมครับในนี้พี่ชายเดี๋ยวพร้อมไหมพร้อมไหม เยี่ยมมากพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สุดยอดสุดยอดคุณที่ทำว่าไง
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ดีมากพร้อมครับนอดอ ทำหน้าดีๆดีๆออกกล้องทำดีๆผู้ปกครองดูอยู่
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับผม ดีมากครับผมวิชาตอนบ่าย พร้อมไหมครับนัทอะไรติดปากลูกเช็ดดีๆ ว่าไงลูกพร้อมดีมากครับผมพร้อมจนง่วงนอนเลยนะฮะเวเป็นไงกินข้าวอิ่มยัง
ยังครับ
เอาอีกไหม พร้อมไหมลูกพร้อมไหมพร้อมนะครับพร้อมนะครับถ่ายคลิปให้พอดูหน่อยน้องเพียงพร้อมไหมครับลูก ดีมากตอนนี้พร้อมอยู่แล้วผ่านไปเลย นะครับ มันอยู่ว่าไงมันอยู่ กับข้าวอร่อยไหมดีมากพร้อมไหมคุณ เดี๋ยวไปนิดนึงเหรอโอเคโอเคพร้อมไหมครับผม
อะไรครับ พร้อมครับพร้อมครับ
เต็ม
คาราเบล
แต่ความรู้เต็มสมองไปคิดอย่างนั้น โอเคโอเค พร้อมไหมครับผมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากให้คุณครูได้ภาคภูมิใจ
เป็นอย่างเขาคือต้องมาเอ็ดแบบนี้ครับ
ว่าไงลูฟี่วันนี้
ไม่มีอะไรครับ
ฮะคุณโอเคนะ
เต็มไหมครับ
ฮะ
เต็มไหมครับ
ฮะ
เต็มไหมครับ
เต็มคาราบ้าวเลยฮะ
ครับทำไมครูไม่เรียกผมอะครับเวลาครูไปเติม
ฮะ
ทำไมเวลาครูไปเติมไม่เรียกผม
มันเป็นความรู้ของผู้ใหญ่เด็กอย่าเพิ่งไปเติม
โอ้ก็ครูสั่งของจากผมอ่ะ
พอ
ครูสั่งของจากผม
เสียงเขากล้องพอไหมครับผมคุณวัจชนก
ไม่ครับไม่ต้องพร้อม
ดีมากครับสู้ไปสู้ไป ครับผมท่านพระเจ้าให้ผอดูความพร้อมนิดนึงครับ
เอาไหม
พร้อมไหมครับผม กี่วิเศษครับในมือ
น่าจะประมาณ50 ปีครับ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้หมดเนาะ
ดูครับเรียบร้อยครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับวิชาตอนบ่ายสบายมารีว่าไงกินข้าวอิ่มยังลูก
ดีแล้วค่ะ
ดีมากครับผมอ่ะ ครับ อะไรนะลูก ทำอะไรอะลูก ไม่รู้เหมือนกันอ่ะน่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูให้กำลังใจนักเรียนเรานะครับตอนบ่าย
ว่าเด็กชายปอเรียกร้องความสนใจ
ปิดคลิปหน่อยครับปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อยครับ